ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เพชรเกษม
ครับอ่า
หกสิบเก้านะครับ
นี่ก็ลำพูนลำพูอยู่แล้วคุณต่อ
พูดเอาเอง
บรรยากาศ
อ่าพูดเองเลย
เลย
บรรยากาศ
เออให้พ่อค้าพูดแล้วเหนื่อย
บรรยากาศแผงพระ
บรรยากาศเป็นไงครับนี้คึกคืนรื่นเริง
เดินเดินขายทุกวัน
ตอนนี้
เงียบไหม
แล้วแต่เช้า
ยุคนี้โควิดเป็นยังไงกันบ้าง
ยุคโควิดลูกค้ามันตายหากันหมดแล้ว
ฝนจะตกแล้วครับ
เออ
ขายของม่วงหมดแล้วเดี๋ยวที่สิบขึ้นห้างแล้ว
เห็นทุกที่เลยเนี่ย เห็นอยู่ทุกที่เลย
ก็มีสองที่ผมจะขายสองที่นะผมไม่ขายไกลผมขายแค่ริมคลองกับที่นี่
อ๋อ
ริมคลองเสาร์อาทิตย์ ริมคลองเสาร์อาทิตย์ที่นี่ก็ จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์
แต่ก็ลงมาไม่ลงมากส่วนมากหาของเก็บ ขึ้น
เข้าไปดูกระเป๋าปลาหา
เดี๋ยวว่าที่เจ้าของขึ้นแล้ว เนี่ย
มาได้กี่โมงนี่
มาแต่แปดโมงเช้าครับแล้วก็แล้วแต่อารมณ์ที่นี่เพราะมันขายกันยันเย็นแล้วริมคลองอ่ะมาแปดโมงขายยันเย็น
แปดโมงเช้า
แล้วแต่ถ้าเมื่อยก็กลับ
พระเต็มเลยครับ
ฮะ
เขาบอกถ้าเมื่อยก็กลับแล้วยังไม่เมื่อยก็นั่งเรื่อยๆ
เมื่อก็กลับ
นั่งเรื่อย
อ่า
ๆลงลง
เราเก็บเงินน้อย
อืมต้องสู้
เขาบอกว่าอย่าอย่ามีอย่ามีเงินน้อยอย่านอนคอยวาสนา ใครทำ
แต่ชนะ
พ่อค้านี่แหละ
เฮ้ยอันนี้หัว
ที่ริมคลองแหละ
หัวพุทธหัวพญานาคอะไรเนี่ย
อันนี้ของอ่าบุรีรัมย์เขาขุดเจอ
เออเหมือนเขมรทางเขมรนะ
อืม
ทางเขมร
เอาลันตันไล่
พระเยอะครับ
มาทำไม่แห้ง
นี่แผงหนึ่งครับ
เออมาช้าไปป่ะเขาจะได้เยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
<laughs> ถูกหวยไหมพี่ถูกหวยไหม
ดูครับ
ถูกอีกแล้ว โอ้
แต่นี่แฟนถูกผมไม่ถูกแฟนถูก
แฟนถูก
ซื้อลอตเตอรี่
โอ้พระเยอะกว่าเดิม พระ พระเก่าพระโบราณนะครับมีหมดอุ้ยไปตา ตาก็มี
ตาวัดสะพานสูงครับ
เนื้อขาว
ๆเอาไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว ยาแล้วแต่แมสอ่ะ แล้วแหละ
ฝนจะตกแล้ว
อะไรนี่แม็กไทย
แต่กูนี่แหละ
แผงนี้มี
เดี๋ยวลงมาใกล้ๆถ่ายเอาไว้ใกล้เลยเออ
โอ้
เออขายอยู่ลงตะปูตรงไหนเอาไปโปรโมทไปในตัว
มีหลวงปู่ทิมด้วยนะครับแผงนี้
ปู่เทพทั้งนั้นเลย วัดทหารไร่
ปู่ทิม
กูทีมกูทีม
เท่าไหร่ป๋าเปิดเท่าไหร่
โอ้มันมันมันหลัก
อ๋อ
มันหลักหมื่น
หลักเท่าไหร่บอกลูกค้าไปเลย บางคนเขาหาอยู่นะ
พูดนะมันมันมันมีสี่หมื่นอ่ะหลักหมื่นสี่
ขอขออนุญาตจับนะ
ฮะ
ขออนุญาตถือนะ
ถือถือไปเลยถือถ่ายไปเลยเออ
โอเค ตรงนี้ป๋าเปิดที่ เท่าไหร่ครับ
หลวงตะปู
เท่าไหร่
ไอ้ไอ้นี่มันมันเปิดราคาผมพูดไม่ถูกว่ะ
อ๋อมาคุยกันที่ร้านใช่ไหม
เออคุยกันที่ร้านพูดไม่ถูก
มันมีใครหาอยู่มาแล้วนะครับ
อ่า
ที่เพชรเกษม ซอยหกเก้าใช่ไหม
อ่า นี่
ไหนครับ
อันนี้ถ่ายนี่อันนี้มีคนชอบ
โอ้ยขุนแผนผมก็ชอบ
ฮะ
ผมก็ชอบ
อ่านี่คนชอบสองหน้าด้วย
คนถ่ายก็ชอบ
เออ สองหน้าด้วย
ไม่บางคนเขาเข้า บางคนเขาเข้าใจว่าใส่ขุนแผนแล้วเจ้าเจ้าชู้มันไม่ใช่หรอกมัน
ไม่พระนี่มันมันเลือกคนนะพระนี่เลือก
ไม่ใช่นะครับบางคนเขาเข้าใจไปทางที่ว่าขุนแผนต้องมีแฟนมีสาว
อ่า
ไม่ใช่
เยอะมันไม่ใช่
ค้าขายโอ้ยโชคลาภค้าขาย
น่าบางคนเขา
เอาไปคุณแผนแล้วจนไม่มีเงินไม่ใช่นะ
ไม่มี
ใช่อ่ะ
คนละเรื่องกัน
นี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนี่ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนี่ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนั่นเลย
ครูบุญ
นี่ไม้ไม้แก่หลวงปู่บุญ นี่สะดุ้งกลับ
เราต้องกลับเออผมดูอยู่
อ่า นี่ดู เป็นสายดีๆนะ
สวย มีในผ้าหลักนะครับ
โอ้พระ
แผงนี้
หลวงปู่ผมเป็นพระหลักพระหลักก็อยู่ในนี้หมด ถ้าจะเอาหลักจริงๆเก็บไว้ที่บ้าน เยอะ ถ้าใครสนใจติดต่อมีเปอร์เซ็นต์ให้ด้วย เออถ้าพามามีเปอร์เซ็นต์ให้อยากได้อะไรที่บ้านมี
อยากได้ขุนแผน
อยากได้ขุนแผน
ใช่
<laughs>
ผมเก็บหมดไม่เก่าเก็บหมดนะผมขุนแผน
เอ้ยเดี๋ยวนี่มันมี
ไม่
ดูนะพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ดูมีเสน่ห์
ตามมาทุกวันไหมครับ
ฮะ
มาทุกวันไหมครับมาทุกวันไหมมาทุกวันเลย
มาทุกวันเลยไอ้มันไอ้นี่มันอังคาร
โอ้
อังคารมาวันอังคาร แล้วก็วัน อะไรวะ
เรื่องหัด
อังคารพฤหัส
ครับ
เสาร์อาทิตย์ อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ดีกว่านี้ก็มี อ่าว่างๆจะอยากได้ดีวันนี้ยังมีท่านอะไรแนะนำมาในพามาเรามี
อะไรนะครับ
ของดีให้
มีเหรอมาหาป๋าอะไรนะครับ
อ่ามีของดีให้ถ้าใครอยากได้ฮะ
โอ้ใน กระเป๋า
พี่อา
เฮียหา
เฮียเฮียอา
เฮียหา
ดูในกระเป๋าใน กระเป๋า นี่ของดีต้องอยู่นี่แน่ๆผมว่า
ไม่ใช่อันนี้ยังอันนี้ยังไม่เท่าไหร่
อุ้ยไอ้ในองค์สีทองทองไอ้ไอ้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เปียกทองเปียกทอง
เปียกทอง
หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเจ้าสัวเปียกทอง
เปียกทอง อ๋อ อันนั้นเสืออะไรครับ
หลวงพ่อปัน วัดกลางบางแก้วเสือวายครูรุ่นแรก
เพื่อน ถ้ารุ่นนี้ก็ทันแน่นอนแหละ
โอ้โห
ถ้ารุ่นนี้เนี่ย
พระทันทุกองค์ไม่ต้องกลัว
ถ้ารุ่นนี้แล้ว โอ้ของดีเพียบเลยครับของแท้
พระของแท้มันมีเยอะแต่อย่าเลือกเล่นเลือกเล่นจะเล่นแค่อย่างเดียว อ่ะเปิดสนามอ่ะจะเล่นแค่อย่างเดียวนอกนั้นเจ๊หมด
ไหนมาดูของเฮียเนี่ยของเฮียในคอนี่
อ๋อไม่มีอะไร
อ๋อผมไม่มีอะไรหรอก
นี่ไง
อันนี้มานั่งคุย
<laughs> อ๋อไม่มีอะไรหรอกคุยเลยก็นั่งคุย
หลวงปู่ทวด
อ๋อดูเอา
<laughs> ไหนไหน
ไปดู
อ่ะอยากดูอ่ะ
อันนี้สมเด็จอะไรครับสมเด็จ
สมเด็จ
วัดระฆัง ปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดเป็นกรรมการ
ทวด
หลวงปู่ทิมวัดทหารไร่
อืม
หัวโตเล็ก
พิมพ์ ครับครับ แล้ว พระสวย
ที่แถวนี้ผมปล่อยราคาแพงที่สุด
ใช่เพราะว่าตรงนั้นหลักร้อย
นอกนั้นนอกนั้นยี่สิบสามสิบห้าสิบร้อยสองร้อย ของผมไม่ได้ผมจับมาหลักพันหลักหมื่น ช่วงช่วงบนหน้าช่วงล่างคุยกันได้ช่วงบนคุย
<laughs> โอเคครับโอเคครับ ไหนมีแบบไหนเสนอลูกค้าเนี่ย
อะไรนะ
มีแบบไหนเสนอลูกค้า
โอ้มีเยอะเลย
มีเยอะเลย
ครับ
ละครั้งเหรอครับเนี่ย
ไหนเนี่ยไม่ใช่ครับเจ้าคุณนอ
สมเด็จ เจ้าคุณนอ
ครับ
อุ้ยสวยครับ องค์นี้กี่บาทพี่เนี่ย
องค์นี้เปิดไว้พันหนึ่งครับ
หนึ่งพันบาท เยอะแยะเลยพระ เทียบภาพเทียบภาพ อ่า ตรงนี้ปล่อยเนาะในในที่แขวนนี่ปล่อยไหมครับ
ไม่ได้ปล่อยครับ
เอาไม่ปล่อยไม่ไม่ได้เปิดเหรอ
ครับผมเห็นได้ยังไงอุตส่าห์ซ่อนไว้ ตาไวนะ
ไม่อยากดูในคอ พ่อค้าใส่อะไร
ยุ่งพอได้ของนะ
ไหนโชว์ท่าน
ของแม่งหายากอยู่ ไม่มีเลยอ่ะ ไม่ได้เลยสามวันแล้วนะลูกไม่ได้ซื้อเลย
โชว์ท่านผู้ชมหน่อยพี่ไหนในคอมีพี่แผ่นอะไร ปุ๊บ ไหนบอก เอฟ ซี หน่อยหลวงพ่ออะไรอ่านไม่ชัดเลย
ไม่ใช่ไม่ต้อง
เข็มกัดอะไร
เข็มกัดหลวงพ่อสีลิงดำ
อ๋อลุงศรี
ครับผม คุณแม่บุญเรือนพระพรหม หลวงพ่อกวย คันช่อง
พ่อ
เหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นสาม
ไหนไหนแป๊บนึงไอ้ดูชัดๆหน่อย
ครับ
ตรงนี้เขาเล่นหาเท่าไหร่ครับพี่
แสนกว่าบาทครับ
แสนกว่าบาท
ครับ
พี่มาทุกวันไหม
มาทุกวันครับ
มาทุกวัน อ่าพี่ได้เลยนะครับ
ครับผม
สมเด็จ
ไอ้นี่มันขายได้แต่เนื้อเงินนะ
เดี๋ยวไปดูแผงนี้ก่อนครับ
ไม่มีต้นทุน
อู้
แต่แต่ก็ไม่ได้ว่าขายถูกรั่ว
นี่นี่อ่า
ดูแผงนี้ครับ
ถาม
แผงนี้มีแต่สมเด็จนะครับ
สี่สิบห้าโดนเลย วันนั้นไปได้ต้อง
อ๋อ
นั่น
แผงนี้สมเด็จ อะไรนะ
มีสมเด็จตั้งแต่องค์ลงหลักองค์หลักร้อยถึงหลักล้าน
หลักร้อยทั้งหลักล้าน
หลักล้านเคยหลุดไปแล้วสองล้าน
<laughs> แผงปลาไม่เนี่ยสมเด็จนะครับ
อ่า
แล้วก็
เคยหลุดไปแล้วสองล้านนะจะบอกให้ ข้างข้างทางเนี่ย
แต่ในคอเนี่ยไม่ยอมปล่อยเลยใช่ไหมในคอ
ในในคอปล่อยไม่ได้ พอไม่ทันหลวงพ่อ
สมเด็จครับ
วันละขิงเอาที่ไหนมาทัน ไม่ทัน
อ้าวแล้ว สมเด็จวัดไร่ขิงนี่ต้องหลวงพ่ออะไรครับ
นะ
หลวงพ่อท่านชื่ออะไรที่ปลุกเสกวัดไร่ขิง
ไม่รู้แต่ว่ามันมันเป็นเป็นพระทุกคนรูปพระพุทธรูป
รู้เข้าใจแต่ว่า
อ่ามันมันแล้วแต่พระพระพระเจ้าวาดอ่ะ
หลวงพ่อ หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านชื่ออะไร
เออเราไม่รู้จักเลย
เหรอ
ตั้งผมเล่นมาตั้งแต่วัดวัดวัดมงคลจินดาหนึ่ง
อ๋อ
ไม่เป็นไรไอ้ทิศ อืม อ่าหรือให้เก็บให้โอเค ผมอย่าไปดูเลยไม่เข้าไม่เข้าตาละ
อันนี้เหมาเหรอเหมาเหรอ
อ่า อ่า
โอ้ย ไออันนี้ เหมาถุงเท่าไหร่เนี่ย
วันห้า
ถุงหนึ่งพันห้า
หนักลบสิบโล
อ่า ถุงนี้นะพันห้า
เนี่ยนี่
นึกว่าถุงนี้ถุงนี้เท่าไหร่
อันนี้เปิดไว้พันห้าเหมือนกัน
สามพันสองถุง
อ่าสองถึงสามพัน
อืม
ลองยกดูก่อนว่าเอ้าลองยกดูก่อน
ไหน
ไม่ลองยกดูก่อน
ให้ลองยกดูขอโทษ
เออว่ามันหนักกี่โล
สาธุมันข้ามพระ
อ่ายกดูเลย
มันแขวนแขวนไม่ถึง
แขนผมไม่ดี แขนผมไม่ดีอ่าลองยกดูก่อน
โอ้ย
อ๋อ
ประมาณสิบ
อ๋อ
ห้าโลได้ไหมครับ
อ๋อ ลองยกดูก่อน ลองยกดูก่อนแล้วค่อยประกวดราคา
สิบห้าโล โอ้ในนี้ก็พันห้าพันห้าสามพัน อ่ะแล้วหมดร้านเท่าไหร่เนี่ยหมดร้านเนี่ย
ร้านไม่ขายเดี๋ยวหาเดี๋ยวสร้างตัวไม่ได้
<laughs>
พอพอเป็นเงินแล้วมันมีทางออก พอเป็นเงินแล้วมีทางออกเราท้ายซื้อเข้าซื้อเข้าไม่ได้
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม